มาพูดถึงความเคลื่อนไหวครับทีมหนึ่งในศึกไทยลีก1นะครับนั่นคือสวาทแคท
ใช่ครับ
นครราชสีมามาด้า FC นะครับล่าสุดมีการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีการถอดถอนนะเป็นการเพิ่มตำแหน่งขึ้นมา
ครับ ใช่ครับล่าสุดนะครับก็ได้อาจารย์หรั่งชาญวิทย์ผลชีวินนะครับอดีตนักเตะทีมชาติไทยชื่อดัง แล้วก็อดีตโค้ชของทีมชาติไทยในอดีตนะครับเข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสโมสรของทีมนครราชสีมามาสด้า
ครับ
FC เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งก็น่าจะทำให้ทีมนครราชสีมาหรือว่าสวาทแคทเนี่ย
ครับ อ่า
น่าจะมี อะไรที่ดูดีขึ้นนะครับเพราะว่าอาจารย์หรั่งก็มีเทคนิคการซ้อมแล้วก็มีจิตวิทยานะครับรวมไปถึงแบบฝึกต่างๆที่จะมาช่วยนะครับปรับปรุงให้นักฟุตบอลของทีมสวาทแคทเนี่ยดูดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะเทคนิคต่างๆรูปแบบการฝึกซ้อมต่างๆที่เข้ากับคนไทยนะครับเพราะว่ามิลโจซิกที่ผ่านมาถามว่าทำทีมสวาทแคทได้ดีไหมต้องตอบว่าดี
ครับ ครับ อ่า ครับ
นะครับแต่การซ้อมหรือว่าเทคนิคต่างๆบางอย่างอาจจะยังไม่เข้ากับคนไทยนะครับได้อาจารย์หรั่งเข้ามาก็จะได้ประสานงานกันแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยดูดีขึ้นซึ่งตอนนี้สวาทแคทตั้งเป้าขอเก็บอย่างน้อยให้ได้
อ่า ครับผม
45 คะแนน
ครับ
ขึ้นไปก่อนเพื่อที่จะการันตีในการอยู่รอดไทยลีกนะครับและได้อาจารย์หรั่งมาก็น่าจะทำได้ด้วยนะครับ
ก็เป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะบอร์ดบริหารก็คือ
อือฮึ ครับ
เรียกว่าไม่นิ่งนอนใจแล้วก็ยิ่งเรียกว่าหาอาวุธเสริมได้เนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็มาเสริมทีมนะครับต้องลุ้นกันนะครับว่าสวาทแคทเนี่ยจะหนีตกชั้นได้หรือไม่ครับ